ก็สวัสดีนะครับพี่ๆนานาครับ ก็พาออกหมายครับ หาเลาะยิงปลาครับ ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่าครับ ก็รอติดตามชมกันนะครับ เรียบร้อยครับไส้ทอดครับ ติดแหนนะครับ ไส้ทอดนะครับ ครับเต็มเต็มครับไส้ทอดครับ พอหมานครับ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อครับ จะเจอปลาอีกหรือเปล่าครับ เราเก็บปลาครับ โดนนะครับ ปลานิลนะครับ ดึงแล้วครับ โอ้แรงแรงครับโอ้แรงมาก ดึงแรงครับตัวนี้ อะไรครับกบหรือเปล่า ดึงมาครับดึงมา ติดครับ ติดอะไรไม่รู้ครับ ไม่ออกครับ เดี๋ยวหาวิธีเอาครับ ปลดดึงมาได้แล้วครับ ติดอีกแล้วครับ ติดดีมากครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ก็จะดึงมาได้ครับ แปดเก้าขีดครับตัวนี้ครับ นี่ครับ มีแปดเก้าขีดครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับขอเก็บปลาครับ ครับผมก็มานั่งซุ่มไม้กอไผ่นะครับ ไม่เห็นปลา ลอย เลยนะครับ ปลาก็ สักตัวก็ไม่เห็นครับ กะว่า จะเดินเลาะย้ายไปเรื่อยๆ ไปครับ ไม่โดน ครับผมจังอยาก เดินเลาะนะครับ หาปลาครับ ก็ไม่ค่อยเจอปลาขึ้นนะครับ ก็สรุปแต้มนะครับบ่ายนี้ครับ สองแต้มครับ พอได้กับข้าวเย็นอยู่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ก็ ขอกลับบ้านครับ สวัสดีครับผม ยังมานครับ